หลังจากที่แม่ลำไพให้วิธีรื้อแปลงเก่านำกลับไปใช้ใหม่ และวิธีการปรุงดินใหม่สำหรับผักกระถางจ้าพี่น้อง ก็มีเอฟซีเพิ่นอยากได้วิธีจัดการบริหารกับแปลงดินหลังจากที่รื้อออกไปแล้วเฮ็ดจั่งใด สวัสดีจ้าพี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้แม่ลำไพสิให้แนวทาง ให้วิธีการจัดการบริหารแปลงกับแปลงดิน แปลงข้างล่างพุ้นจ้าพี่น้อง ว่าเฮ็ดจั่งใด มีผลกับโรคหนอนแมลงเลยจ้าพี่น้อง อันนี้เป็นการจัดการบริหารแปลงเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เป็นการจัดการบริหารแปลงเฮ็ดจั่งใดให้ปลอดโรคปลอดสาร ปลอดโรคปลอดแมลง <coughs> ต่างๆ ปลอดสาร แม่นจ้าพี่น้อง ปลอดสารอีหลี <laughs> ปลอดสาร เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่สารเคมี เพราะว่าเฮาจัดการบริหารแปลงถืกหลัก ถืกวิธี มีการป้องกันเนาะจ้าพี่น้องเนาะ สำหรับพืชผักต่างๆ ในสวนที่เอฟซีก็เคยถามมาจ้าพี่น้อง เคยสงสัย เคยข้องใจว่าแม่ลำไพ <coughs> จัดการบริหารแปลงจั่งใดคือบ่มีเพลี้ย บ่มีร่องรอยของเพลี้ย ของหนอน ของแมลงต่างๆ เลยจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่ลำไพสิเปิดเผยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เปิดเผยความลับ <laughs> ความลับแต่ว่าบ่ลับดอกจ้าพี่น้อง ก็ธรรมดาเนาะ บางเทื่อบางทีแม่ลำไพก็บ่ได้คิดพ้อจ้าพี่น้อง บ่ได้คิดพ้อว่าจะให้ความรู้แล้วก็แนวทางตัวนั้นเนาะ แต่ถ้ามีเอฟซีถามมาแล้ว แม่ลำไพก็คิดพ้อจ้าพี่น้อง ก็เลยคิดพ้อว่า เออ ก็น่าจะเสนอแนะแนวทางตัวนี้ แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับตัวนี้ให้พี่น้องป้องปายได้ฟังนำ เพื่อเป็นแนวทางเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นแนวทาง <coughs> ลงไปแปลงข้างล่างจ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง ผักคะน้าเห็ดหอมนี่ บ่พอขาย บ่มีขายจ้าพี่น้อง ตัวนี้บ่มีขายอีหลีจ้า เพราะว่าเฮ็ดบ่ทัน แม่ลำไพสับเผ่าจ้าพี่น้อง สับเผ่าว่าน่าจะปลูกห่างกันเป็นรุ่นๆ รุ่นๆ ไป คือบ่ให้ขาดขาย ต่อไปนี้แม่ลำไพจะบ่ให้ทิ้งช่วงแล้วจ้าพี่น้อง จะบ่ให้ทิ้งช่วง คือจะให้มีขายแบบต่อเนื่องเลย เพราะว่าขายดีจ้า คะน้าเห็ดหอม บ้านแม่ลำไพขายดีเด้อจ้าพี่น้อง <coughs> แต่สลัดแม่ลำไพช่วงนี้ออกจ้าพี่น้อง มีหลาย <laughs> สลัดแม่ลำไพมีหลาย แต่ว่าปีใหม่นั่นแม่ลำไพบ่มีสลัดขายจ้าพี่น้อง <laughs> เฮ็ดบ่ทัน อันนี้ก็จะเริ่มจะตัดขายแล้วจ้าพี่น้อง พอดี พอตัดขายแล้ว ห่อดีๆ เลยจ้าพี่น้อง พอห่อดีๆ นี่แหละ นี่ พอห่อดีๆ <coughs> อันนี้ที่แม่ลำไพให้วิธี พอวิธีปลูกไปจ้าพี่น้อง นี่ แต่ผักชีแม่ลำไพบ่ขาดตอนเลยจ้ะ บ่ขาดตอน ตรงนี้แม่ลำไพจะรื้อออก แปลงเพิ่นพังแล้วจ้ะ อยู่ได้ 2 ปีจ้ะพี่น้อง จะเฮ็ดใหม่ จะรื้อออก จะเอาถังน้ำมาตั้งจ้ะพี่น้อง ถังน้ำอยู่นา 2,000 ลิตร จะเอาออกมาตั้งนี่ เพื่อเอาน้ำไว้ใช้หน้าแล้ง ย้านน้ำบ่พอใช้จ้ะพี่น้อง กะหล่ำแม่ลำไพก็หลายพอสมควรอยู่จ้ะ ตัดไปเทื่อละหัวสองหัวจ้ะพี่น้อง ตัดไปเทื่อละหัวสองหัว คะน้าเพิ่งงามส่ำนี้จ้ะพี่น้อง มาถึงแปลงนี้แล้ว การจัดการบริหารกับแปลง สำหรับเอฟซีที่ถามมาว่ารื้อผักออกแล้วเฮ็ดจั่งใดต่อไป <coughs> แม่ลำไพแนะนำว่า ถ้ารื้อผักออกไปแล้ว ตัดหัวกะหล่ำหรือว่าผักกาดออกไปแล้ว แนะนำว่าอย่าเก็บใบไว้ในแปลงเด้อจ้าพี่น้อง อย่าเก็บใบไว้ในแปลง ให้พี่น้องสังเกตเบิ่ง แม่ลำไพสิให้สังเกตเด้อจ้าพี่น้อง ให้สังเกตว่าใบผักกับใบหญ้ามันแตกต่างกันส่ำใด อันนี้คือใบผัก ใบหญ้าเนาะจ้าพี่น้องนี่ หญ้าที่เฮาเอาออกนี่ นี่ เป็นธรรมดาของหญ้า ธรรมชาติของหญ้า แต่ใบผัก แม่ลำไพให้เบิ่งเพื่อหยัง อันนี้พี่น้องสังเกตเด้อจ้าพี่น้อง พี่น้องต้องสังเกตจ้า สังเกตว่าใบผักนี่มันจะเป็นเชื้อรา แม่นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ถ้ามันแห้งแล้วเขาจะบ่แห้งไปเลยคือหญ้าเด้อจ้าพี่น้อง นี่ เขาจะเป็นเชื้อรา สำหรับใบผักแล้ว เขาแห้งแล้ว แต่ว่าเขามาโดนน้ำ เขาจะเกิดเป็นเชื้อราจ้ะพี่น้อง เชื้อราแบบนี้ ถ้าเอาไปทิ้งใส่เหง้าบักเขือ หรือว่าเหง้าบักพริกจ้ะพี่น้อง จะเฮ็ดให้เหง้าเขือบักพริกเฮาแห้งตาย เป็นเชื้อราดำจ้ะพี่น้อง อันนี้คือเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับความรู้ของแม่ลำไพจ้ะพี่น้อง แต่ว่าสำหรับผู้อื่นเพิ่นจะมีแนวทางมาแบบใด อันนี้แม่ลำไพก็บ่รู้เนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าสำหรับแม่ลำไพแล้ว แม่ลำไพให้ความสำคัญ <coughs> ทุกสิ่งทุกอย่างในสวนในแปลงจ้ะพี่น้อง ให้ความสำคัญ ให้ความรายละเอียดทุกอย่างเลย ผักที่รื้อออกอย่าเอาไว้ในแปลง หนึ่งนี่แหละตัวปัญหาก็คือโรคเชื้อรา โรคเชื้อราสำคัญที่สุด และปัญหาหนึ่งก็คือไข่หนอน พวกหนอน พวกแมลง พวกเพลี้ยต่างๆ เฮาต้องรีบเอาออกจากแปลง ถ้าเวลาเฮาเอาผัก ตัดผักออกแบบนี้แล้ว แม่ลำไพสิบ่เก็บใบไว้ในแปลง แม่ลำไพสิเอาใบออกไปพร้อมจ้ะพี่น้อง นี่ <coughs> ยังแต่ตอ แม่ลำไพก็สิเอาใบมันออก ใบออกหนีพร้อมในมื้อนั้นเลยจ้ะ ตัดปั๊บ เอาใบออกหนีเลยจ้ะพี่น้อง เอาไปให้ปลา ให้เป็ด ให้ไก่เฮากิน เป็นการแบบจัดการบริหาร <coughs> ใบผักเฮาแบบมีประโยชน์ ก็คือเอาไปให้ปลา ให้เป็ด ให้ไก่เฮากิน เฮาก็สิได้ประโยชน์ไปอีกแบบ แต่หลายๆ คนเอาไปทำน้ำหมัก แต่หลายๆ คนเอาไปทำน้ำหมัก และเอาไปเฮ็ดปุ๋ยหมัก เอาไปใส่เหง้าไม้ เหง้าผัก หลายๆ คนเฮ็ดแบบนั้น เพราะว่าก็เห็นมาหลายๆ อาจารย์บอกเนาะจ้าพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อจ้าพี่น้องเด้อ แต่ว่าสำหรับแม่ลำไพแล้ว แม่ลำไพสิบ่เก็บใบผักไว้ในแปลง ก็คือให้เห็น หนึ่งเป็นเชื้อรา สองโรคหนอนแมลงเพลี้ยต่างๆ คือต้องเอาออกหนีจากแปลงให้หมด บางเทื่อก็มีเพลี้ยอยู่ใต้ใบ เพราะฉะนั้นการจัดการบริหารคือรื้อผักออกแล้ว เอาใบผักออกหนีจากแปลงให้เบิด และพยายามจ้าพี่น้อง พยายามให้แปลงสะอาดจ้าพี่น้อง แปลงสะอาดมีผลกับโรคหนอนแมลงต่างๆ สิบ่มีหม่องหลบซ่อน ถึงมีเฮาก็เหลียวเห็นง่าย เห็นได้ง่ายจ้าพี่น้อง แปลงแม่ลำไพเป็นหยังจั่งบ่มีเพลี้ย มีหนอน มีแมลง ก็นี่ล่ะจ้าพี่น้อง และก็มีสูตรน้ำหมักส่วนต่างหากของแม่ลำไพอยู่จ้าพี่น้อง ก็แม่ลำไพก็เคยให้ลงให้ไปหลายคลิปอยู่เนาะจ้าพี่น้อง สำหรับสูตรน้ำหมักมันก็สิมีหลายสูตร สำหรับเพลี้ย สำหรับมด หนอน แมลงต่างๆ ก็สิมีสูตรเฉพาะไผเฉพาะมันอยู่ ก็ค้นหาเอานำคลิปเก่าเด้อจ้าพี่น้อง สำหรับสูตรหรือว่าอยากได้ใหม่ก็ค่อยคอมเมนต์เข้ามา เดี๋ยวแม่ลำไพจะลงให้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ แม่ลำไพก็สิพยายามให้แปลงสะอาด และนี่คือสิ่งที่แม่ลำไพสิเว้าถึงการจัดการต่อไป เอาแปลงออกแล้วเฮ็ดจั่งใด แม่ลำไพสิเว้าถึงเรื่องเกี่ยวกับฟาง เกี่ยวกับแกบจ้าพี่น้อง คือหลายคนเพิ่นสิใส่แกบคลุมแปลงข้างบน แม่ลำไพ เอ้ย เพิ่นสิใส่ฟาง แม่ลำไพเว้าผิด ขอโทษขออภัยจ้าพี่น้อง เพิ่นสิใส่ฟางคลุมหน้าข้างบนเพื่อบ่ให้ความชื้นระเหย เพื่อให้ความชุ่มชื้น แต่แม่ลำไพสิใส่แกบคลุมแทนจ้าพี่น้อง เป็นหยังแม่ลำไพจั่งใส่แกบคลุมแทน นี่คือเหตุผลที่แม่ลำไพสิปรับปรุงดินของแม่ลำไพจ้ะ โดยการใส่แกบจ้าพี่น้อง โดยการใส่แกบแทนฟาง แม่ลำไพสิเอาฟางใส่แปลง ใส่เป็นปุ๋ยหมัก คือแปลงตัวนั้นที่แม่ลำไพเคยเฮ็ดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ นั่น กระถางแบบนั้น แม่ลำไพใส่ฟางก็จริง แต่แม่ลำไพสิเอาไว้ข้างล่าง เพราะว่าฟางถ้าเขาอยู่ข้างล่างเขาสิย่อยสลายได้เร็ว และพอเขาย่อยสลายแล้ว เฮาเอาผักออกรุ่นหนึ่ง เฮาสิเอาฟางกลับขึ้นมาข้างบน คลุกเคล้ากลับขึ้นมาข้างบน ให้เป็นปุ๋ย ให้ดินร่วนซุย นี่คือเหตุผลที่ว่าใส่ฟางไว้ข้างล่าง แต่ใส่แกลบไว้ข้างบน เป็นหยังคือใส่แกลบไว้ข้างบน เพราะว่าเวลาเฮารื้อผักออกไปจ้ะพี่น้อง รื้อผักออกไปรอบนี้ เฮาสิกลับแกลบลงไปข้างล่างจ้ะพี่น้อง กลับแกลบลงไปข้างล่าง <coughs> คลุกเคล้าให้เข้ากัน มันสิเป็นการปรุงดินไปในโตจ้ะพี่น้อง เพราะว่าดินนี่คือเฮาปลูกใส่แปลงบ่ได้ปรุงจ้ะ ก็คือปลูกไปเลย แต่อาศัยแกลบที่อยู่ข้างบนนี่ล่ะ คลุกเคล้าลงไป กลับลงไปข้างล่าง ให้ดินร่วนซุยจ้ะพี่น้อง เฮาเฮ็ดดูต่อดู ผักออกหลายรุ่นหลายรุ่นหลายรุ่นเท่าใด ดินเฮาก็ยิ่งดีไปหน้า คือใส่แกลบเป็นตัวปรุงดิน เฮาบ่ได้ปรุงแต่ทีแรกจ้ะพี่น้อง แต่ถ้าเฮาเอาฟางมาใส่ข้างบน คลุมข้างบน เขาจะบ่ย่อยสลาย เวลาเฮารื้อผักรื้อหยังออก เฮาจะได้รื้อฟางออกนำ แม่ลำไพเคยเฮ็ดแล้วจ้าพี่น้อง ถ้าเฮาเอาแกลบใส่แบบนี้ คือเฮารื้อผักออก คือเฮาคลุกลงไปเลยจ้ะ กลับลงไปข้างล่างเลย ขุดใหม่จ้ะ ขุด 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 คลุกเคล้าให้เขาเข้ากัน มันจะเฮ็ดให้ดินร่วนซุย คือแกลบนี่เขาบ่ย่อยสลายจ้ะพี่น้อง ที่เฮาใส่ไว้ ที่มันเหลียวบ่เห็น ก็เพราะว่าเขาเปลี่ยนสี เปลี่ยนสีจากแกลบใหม่ๆ เป็นแกลบเก่า เปลี่ยนเป็นสีดำ เฮาเลยเหลียวบ่เห็น จริงๆ แล้วแกลบมันบ่ย่อยสลาย 10 ปี 20 ปี 30 ปี ก็ยังคงเป็นแกลบคือเก่าจ้ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแกลบกับดินนี่มันสิเฮ็ดให้ดินเฮานี่ร่วนซุย ร่วนซุยไปหน้าเรื่อยๆ มันสิเฮ็ดให้รากพืชของเฮาเดินหาอาหารได้ดีจ้ะพี่น้อง เดินหากินอาหารได้ดี เวลาเฮารดน้ำรดหยัง น้ำก็สิซึมลงไปได้ดี แล้วก็สิเก็บน้ำได้ดีอยู่ในดิน รากพืชเฮาเดินหากินอาหารได้ดี มันก็สิเฮ็ดให้พืชเฮาเจริญเติบโตแล้วงามเร็ว เฮาก็บ่ได้พรวนดิน เฮาเฮ็ดดูๆ บ่อยๆ เฮาจะบ่ได้พรวนดินจ้ะพี่น้อง แม่ลำไพปลูกผักจะบ่ได้พรวนดินเด้อจ้ะพี่น้อง บ่ได้พรวนดิน เพราะว่าปลูกสองรอบ สามรอบ สี่รอบก็ใส่แกลบคลุมแบบนี้ เวลาเอาผักออกเฮาก็คลุกเคล้ากลับลงไป เฮ็ดให้ดินเฮานี่หลวม ร่วนซุยดี ปลูกหยังกะงามจ้ะพี่น้อง ปลูกหยังกะงาม นี่คือวิธีการที่ว่าแม่ลำไพใส่แกลบคลุมหน้า หลายๆ คนก็ถามแม่ลำไพมาอยู่ ว่า คือบ่ใส่ฟางคลุม จะบ่ดีกว่าแกลบติ นี่คือเหตุผลที่แม่ลำไพใส่แกลบคลุม เพราะว่าแม่ลำไพใส่แกลบมาปรุงดินจ้ะพี่น้อง กลับลงไปเฮ็ดให้ดินร่วนซุย เพราะว่าแกลบนี่เขาอยู่ได้โดน เขาบ่ย่อยสลาย แต่ว่าฟางนี่ย่อยสลาย ย่อยสลายเป็นดิน แล้วก็แน่นคือเก่าจ้ะพี่น้อง <coughs> เพราะว่าเขาย่อยเด้ เขาย่อยสลาย เขาก็แน่นคือเก่า ดินก็แน่นคือเก่า แต่แม่ลำไพสิใช้วิธีใส่ก้นกระถางรองแทน ให้เขาย่อยสลาย เพราะว่าเขาก็เป็นปุ๋ย เขาย่อยสลายเขาก็เป็นธาตุอาหารให้พืชเฮาได้กินจ้าพี่น้องตัวนั้น แต่ตัวนี้ถามว่ามีสารอาหารหยังบ่ ก็มีสารอาหารเล็กน้อยที่ว่ามานำเข้านั่นล่ะจ้าพี่น้อง แต่ความพิเศษความดีของเขาก็คือเขาเฮ็ดให้ดินเฮาร่วนซุย เพราะว่าเขาบ่ย่อยสลายจ้ะ แกลบเขาจะบ่ย่อยสลาย 10 ปีก็ยัง 10 ปีคือเก่า เขาบ่ย่อยสลาย เพราะว่าเขาบ่ย่อยสลายนี่ล่ะ เขาจั่งเฮ็ดให้ดินเฮาแบบร่วนซุย ดินเฮาบ่แน่น <coughs> นี่คือเหตุผลที่แม่ลำไพใส่แกลบเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ หลายคนคงสิหายสงสัยแล้วก็หายข้องใจแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ก็คือเป็นแนวทาง แล้วก็เป็นวิธีการจัดการบริหารกับแปลงของแม่ลำไพจ้ะพี่น้อง ว่าเฮ็ดแบบใดจั่งบ่มีโรคมีหนอนมีแมลงมีเพลี้ย หนึ่งก็คือใบผัก แม่ลำไพจะบ่เก็บไว้ในแปลง รื้อออกแล้ว คือเอาออกจากแปลงให้หมดเลยจ้ะพี่น้อง เอาออกจากแปลง และการใส่แกลบก็เป็นการปรับปรุงดินให้ร่วนซุยจ้ะพี่น้อง ปรับปรุงดินให้ร่วนซุย ให้ดินบ่แน่น เฮาปลูกพืชปลูกผัก ปลูกหยังก็งามจ้ะพี่น้อง ถ้าดินเฮาบ่แน่น เฮาปลูกผัก รากพืชเขาก็สามารถหาเดินหากินอาหารได้ดี มันก็งามจ้ะพี่น้อง มันก็งามเร็วเนาะ อันนี้ก็คือแม่ลำไพให้เพื่อเป็นแนวทางเนาะจ้ะพี่น้อง สำหรับมือใหม่ที่ปลูกใส่แปลงดิน เพราะว่าแปลงข้างล่างนี่แม่ลำไพปลูกเป็นแปลงดิน แต่แม่ลำไพก็มีวิธีการจัดการบริหารแล้วก็บำรุงด้วยวิธีนี้จ้ะพี่น้อง อันนี้ผักคะน้าที่แม่ลำไพมาเหน็บ ผักคะน้าเห็ดหอม <coughs> นี่ ดินข้างล่างนี่แม่ลำไพก็ปลูกแบบผสมผสานเด้จ้ะพี่น้องนี่ คือบ่ให้เสียเปล่าประโยชน์เลย เห็นบ่ แม่ลำไพปลูกพริกไว้ กว่าพริกเขาจะโต กว่าพริกเขาจะคุมได้ แม่ลำไพปลูกผักได้อีกรุ่นหนึ่งเด้จ้ะพี่น้องนี่ แม่ลำไพก็สิเอาคะน้าออก ก็สิเอาคะน้ามาเหน็บอีกคือเก่า ก็ยังได้จ้ะพี่น้อง หรือว่าเอาเป็นผักกวางตุ้งผักหยังมาเหน็บอีกก็ได้ นี่คือเป็นการกระชับพื้นที่ ใช้ประโยชน์ในพื้นที่ให้เกิดประโยชน์อันหลากหลาย ก็คือปลูกหลายชนิดใส่กันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็คือแปลงพวกนั้นเนาะ แม่ลำไพก็สิมีทั้งถั่วทั้งผักทั้งพริกมะเขืออีหยังต่างๆ พื้นที่น้อยใช้สอยให้เกิดประโยชน์จ้ะพี่น้อง ตรงนี้เขาก็คือเอาออกบ่ทันเบิด แม่ลำไพก็เลยยังบ่เคลียร์จ้ะพี่น้อง ก็เลยยังบ่เคลียร์ สำหรับตัวนี้ที่แม่ลำไพเอาออกนี่ แม่ลำไพปลูกแตงจ้ะพี่น้อง ปลูกแตงใส่ขอบ แม่ลำไพก็เฮ็ดค้างขึ้นนี่ ตรงกลางก็เป็นคือแปลงนั่นเนาะ คือแปลงถั่วที่แม่ลำไพถ่ายหว่างหั้นล่ะ ตรงกลางแม่ลำไพหว่านผักบุ้งจ้ะพี่น้อง หว่านผักบุ้ง สำหรับตัวนี้ แม่ลำไพก็สิเฮ็ดคางบวบใส่จ้าพี่น้องนี่ เนี่ย โหระพากะเพราแมงลักแม่ลำไพยังบ่ทันได้มาจัดการ จัดการตัดดอกออกแล้วก็ให้ปุ๋ยให้หยัง เอาหญ้าออก ก็สิเฮ็ดเป็นซุ้มบวบจ้าพี่น้อง รองรับหน้าร้อน เพราะว่าหน้าร้อนสิมา ต้องการให้มีซุ้มหลายๆ จ้าพี่น้อง เพราะว่าแปลงเฮาสิบ่ได้ร้อนจ้า แปลงเฮาสิบ่ได้ร้อน <coughs> สำหรับคลิปนี้ หวังว่าคงสิเป็นประโยชน์กับมือใหม่เนาะจ้าพี่น้องเนาะ หวังว่าคงสิหายข้องใจแล้วก็สงสัย หวังว่าคงสิได้วิธีการแล้วก็แนวทางดีๆ ที่แม่ลำไพแนะนำเสนอไป เฮ็ดลองเบิ่งจ้าพี่น้อง เพราะว่าแปลงดินส่วนมากเฮาจะบ่ปรุงดิน เฮาจะปลูกไปเลย ดินเขาจะแน่นไปเรื่อย แน่นไปเรื่อย เฮารดน้ำดูเท่าใดยิ่งรดไปดูเท่าใดยิ่งแน่น ก็คือใส่แกลบมาเป็นตัวปรุง ใส่แกลบมาปลุกมาคลุมหน้า เวลาเฮารื้อผักออก เฮาก็คลุกเคล้าแล้วก็ปีนลงข้างล่าง <coughs> ดูต่อดูสิเฮ็ดให้ดินเฮาแน่นแน่นแน่น แล้วก็ เอ้ย ดินเฮาหลวมจ้ะพี่น้อง โอ้ย แม่ลำไพก็เว้าผิดเว้าถูก มันสิเฮ็ดให้ดินเฮาหลวม หลวมไปเรื่อย รากพืชเฮาเดินหากินอาหารได้ดี เขาก็งามจ้ะพี่น้อง ใส่ปุ๋ยใส่น้ำหมักใส่หยังเข้าไป ก็บ่ไปไส ก็บ่ไหลไปไส ก็สิซึมลงได้ง่าย นี่คือเป็นวิธีการของแม่ลำไพเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่ลำไพก็สิขอลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้จ้ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ สามารถนำไปเป็นแนวทางแล้วก็ไปปรับประยุกต์ใช้ลองเบิ่ง ไปเฮ็ดลองเบิ่งจ้ะพี่น้อง เรื่องโรคเรื่องหนอนเรื่องแมลงมันจัดการบ่ยาก แค่เฮาเข้าใจจ้ะ เข้าใจ เข้าใจปฏิบัติ เข้าใจเฮ็ดให้ทันท่วงทันที กำจัดให้ถืกท่วงถืกเวลา สำหรับสูตรน้ำหมักต่างๆ ถ้าอยากได้ก็ใหม่ แม่ลำไพก็สิลงให้ใหม่จ้ะพี่น้อง <coughs> แต่แม่ลำไพเคยลงไปให้หลายคลิปแล้วเนาะ มันก็มีสูตรหลายๆ สูตรจ้ะพี่น้อง แต่ละสูตรมันกำจัดบ่คือกันเนาะ สูตรนี้กำจัดแมงมัด แม่ลำไพคิดพ้อแล้วบาดนี้จ้าพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นกำจัดแมงมัดให้เด้อจ้าพี่น้องเด้อ แม่ลำไพคิดพ้อแล้วบาดนี้ บ่ลืมดอกจ้าพี่น้อง บ่ลืม เดี๋ยวจะลงให้จ้า สำหรับสูตรกำจัดแมงมัด แม่ลำไพเอาอยู่เลยจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้จ้า ขอบคุณขอบบุญหลายๆ จ้าพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ